สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาทำ Story Promotion ใน Canva กันนะคะ อันดับแรกเปิดแอป Canva ขึ้นมานะคะ จากนั้นก็ไปที่ Your Story ค่ะ แล้วเขาก็จะมีให้เราเลือกธีมนะคะ แบบสไตล์แบบไหน โทนสีแบบไหน หรือว่า Objective ของเราเนี่ย เราต้องการทำเพื่ออะไรนะคะ แล้วพอเราเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีเทมเพลตมาให้เราเลือกมากมายเลยนะคะ อันนี้เราก็จะค่อยๆไถหานะคะ ที่ตรงที่สุดแล้วก็เลือกมาเทมเพลตหนึ่งค่ะ อันนี้เราเลือกเทมเพลตนี้นะคะ ก็ทำการเปลี่ยนรูปนะคะ แล้วคือเราเนี่ยชอบดีไซน์เขาและเราก็จะเปลี่ยนแค่ text นะคะ แล้วก็ใส่ element เพิ่มนิดหน่อยนะคะสำหรับโปรโมชั่นวันนี้นะคะ ก็จะเป็นซื้อแพ็กเกจ สามพัน บาท ก็จะได้เงิน สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ ซึ่งจ่ายแค่ สามพัน แต่ว่าเราสามารถใช้ได้ สี่พันห้าร้อย นั่นเองค่ะ อันนี้เราก็จะทำการ animate นะคะ พวก element แล้วก็ text แล้วก็รูปนะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็จะกดที่วัตถุจากนั้นก็กด animate นะคะ อันนี้เราก็จะทำการใส่ element นะคะ แล้วก็เพื่อให้ภาพเนี่ยมันดูแบบขยับนะคะ แล้วเราก็จะทำ animate ของตัวหนังสือแล้วก็ element ต่างๆนะคะ จากนั้นเราก็คิดว่า เอ้ย มัน plain ไป เราก็เลยจะใส่ shadow นิดหน่อย เป็นแบบ shadow ใบไม้นะคะ เพื่อให้งานของเราเนี่ยมีมิติมากขึ้นนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เหลือตกแต่งนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ preview ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็เราเนี่ยอยากให้มันเวลาเพิ่มขึ้นเราก็ไปแก้เวลาได้นะคะ ว่าให้เขาเนี่ยเล่นกี่วินาทีนะคะ ซึ่ง Story ไอ จี ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ วินาทีนะคะ อันนี้เราก็ Export ออกมาแล้วก็ไปอัปโหลดลงโซเชียลมีเดียของเราได้เลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากรู้วิธีการใช้ Canva นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะทำ e-book มาแจกฟรีนะคะ ก็กดติดตามเราไว้ได้เลยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ